ต้อนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ สาม ของ iBit Insight นะครับ เมื่อตอนที่แล้วเราไปเจาะลึกโครงการทวายโปรเจกต์กันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องไปตามกันต่อนะครับที่ติลาวาโปรเจกต์กันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง พี่โก้ครับ
คืออย่างอย่างที่พูดไปสองตอนแล้วล่ะนะแล้วก็คือคือผมมองว่าจริงๆเนี่ยคนไทยเนี่ยควรจะให้ความสนใจกับการพัฒนาท่าเรือที่ติลาวามากกว่า
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า เกิดอย่างที่เกริ่นว่าเฮ้ยประเทศพม่าเนี่ยมันอยู่ในช่วงย้อนยุคไปถ้าจำเนาะจำเรียนการดูนี่มันก็คือ
ห้าสิบปีที่แล้ว
ห้าสิบปีที่แล้วของประเทศไทย ซึ่งช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่เอาละเรากำลังพัฒนาไอ้ท่าเรือคลองเตยเป็นที่รองรับการส่งออกสินค้าอะไรต่างๆแล้วสินค้าที่เราส่งออกส่วนใหญ่มันจะเป็นสินค้าเบา
ครับ อืม ครับ
ในในช่วงนั้นนะไอ้สินค้าหนักเรายังไม่มีหรอกไอ้โหถึงขั้นผลิตรถยนต์รถยนต์ส่งออกนี่มัน
อืมอืม
จนมีแหลมฉบังเนี่ยมันถึงจะมีนิคมอุตสาหกรรมทางด้านรถยนต์เกิดขึ้นอะไรใช่ไหมแล้วก็มีท่าเรือน้ำลึกที่จะขน
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นมันคงใช้เวลาอีกนานพอสมควรเพราะนั้น
อืม
ตอนนี้พม่าเองเนี่ยก็มุ่งไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจในเชิงที่แบบเริ่มผลิตเพื่อส่งออกและทดแทนการนำเข้านะก็คือ
อ๋อครับ
ทดแทนการนำเข้าคืออะไรทดแทนการนำเข้าคือยกตัวอย่างอุตสาหกรรมพวกสิ่งทอเนี่ยมันจะเริ่มเข้าไปเพราะว่า
ครับ
คุณต้องใส่เสื้อผ้านี่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณ
อืมอืม
import เสื้อผ้ามันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นคุณก็
ครับ
เริ่มมีอุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้าพวกนี้เข้าไปมีชิ้นส่วนทางด้านพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเนี่ยอ่าเนี่ยพม่าจะเริ่มพัฒนาด้านนี้สินค้าอุปโภคบริโภคบางตัวอ่าก็จะเริ่มผลิตเองเพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้มันก็จะย้อนยุคก็คิดถึงประเทศไทยเมื่อห้าสิบปีที่แล้วอ่ะเราก็จะผลิตสินค้าพวกนี้แล้วผลิตได้เราก็จะเริ่มส่งออก
ครับ อืม อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่า economy of scale ถ้าดูจากพม่าเนี่ยมีประมาณสักห้าสิบหกสิบล้านคนใกล้เคียงกับเราเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากไอ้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 ความรายได้เขามันยังไม่ได้มากมายอะไรเพราะฉะนั้นการเซิร์ฟในประเทศก็ระดับหนึ่งแต่ว่าเขาก็ต้องพยายามพัฒนาด้านขยายการส่งออกเพื่อให้รายได้เข้าประเทศมาแล้วก็
อืม ครับ
ก็จะได้พัฒนาเศรษฐกิจต่อไปเพราะฉะนั้นหัวใจที่เขาต้องทำคือเขาต้องทำไอ้ท่าเรือแม่น้ำที่ย่างกุ้งเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าไอ้ท่าเรือติลาวาเนี่ยถ้าว่าจริงมันห่างจากย่างกุ้งแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตรก็คือนิด้เดียวมันเป็นปากน้ำ
โอ ครับ
นะฮะแล้วก็ ใช้เวลาสัก เท่าที่ประเมินจากย่างกุ้งก็ราวๆห้าสิบนาที
อืม
พื้นที่ที่เขาจะทำเนี่ยเขาเข้าใจว่าประมาณไม่มากนะถ้าคิดเป็นพื้นที่ไร่ก็สักสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบไร่เท่านั้นเอง
อืม
มันก็จะเป็นท่าเรือที่เรียงรายและทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ
ถ้าเทียบจินตนาจินตภาพง่ายๆคือท่าเรือคลองเตย
อืม
แล้วก็มีเครนเยอะๆเพื่อจะขนส่งไอ้พวกตู้คอนเทนเนอร์นะมีท่าเรือที่จะรับไอ้พวกเรือคอนเทนเนอร์ที่ที่จะเข้ามารับแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
feed ออกไปใช่ไหมแล้วก็มีอาจจะมีท่าเรือพวกเป็นเบลที่ส่งสินค้าเกษตรบ้างนะแต่ว่าไอเดียเขาก็คือว่านอกเหนือจากเป็นท่าเรือแล้วเขาก็อยากจะพัฒนาบริเวณนั้นให้มันเป็น
อืม
เขตเศรษฐกิจพิเศษก็คือมีนิคมอุตสาหกรรมเข้าไปก็คือนิคมอุตสาหกรรมหลักๆมันจะเป็นอะไรล่ะมันก็จะเป็นพวกสิ่งทอ
อืมนิคม ครับ สิ่งทอครับ
พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้านะหรืออาจจะมีชิ้นส่วนรถยนต์บ้างอะไรพวกนี้
อืม ครับ
มันก็เขาจะพัฒนาตรงนี้ไปซึ่งเอ่อเท่าที่เป็นข่าวก็คือเต็งเส่งเชิญอาเบะมา
ครับ
อาเบะนี่ไปดูเลยที่ตีลาวานะแล้วก็ไปดูบอกเฮ้ยเอาลงทุนด้วยก็สรุป
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
ก็จะมีกลุ่มฮัตชิสันพอร์ตโฮลดิ้งกรุ๊ปอันนั้นมาเป็นตัวคล้ายๆ subcontract มาลงทุนก่อสร้างแต่ว่า
ครับ
ทางบริษัทญี่ปุ่นทั้งหลายเนี่ยพวกยักษ์ใหญ่ข้ามชาติซูมิโตโมมิซูบิชิอะไรนี่โอเคสนใจจะเข้ามา
ครับ อืม
ก็คือจะมาพัฒนาไอ้เขตเศรษฐกิจตรงนี้ก็จะ
ครับ
ทำนิคมอุตสาหกรรมตอนนี้พูดง่ายแย่งกันนะจะเข้ามา
อ่าอ่าอ่าครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นนี่กระดิกระดามากนะคือถ้าเอาง่ายๆว่า
อืม
นายกปูไปพูดกับอาเบะเรื่องถวายอาเบะก็
อืม
แต่ก็ไม่ ไม่ yes ไม่ไม่ yes ไม่ no ไม่โอเค
เออแบบ ไม่เสียน้ำใจ อ่า
นะฮะแต่ว่า
นี่รู้สึกว่าจะเป็นนายกญี่ปุ่นคนแรกที่เยือน
เต็งเส่งใช่ไหมเออก็จับไม้จับมือกับเต็งเส่งก็
ครับ อืม
ก็ไปแน่คือโครงการนี้จะไปแล้วไปเร็วด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นท่าเรือที่
ครับ
ไม่จำเป็นต้องหนึ่งคือความรวดเร็วของมันคือว่ามันอยู่ใกล้ศูนย์กลางของเมืองหลวงใช่ไหมแล้วมันมีความพร้อมทางด้านคมนาคมเส้นทางหมายถึงเส้นทางถนนการขนส่งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ยาก
อืม อ่าครับ อืม ครับ
แล้วก็ มันเป็นเขตที่เนื่องจากมันอยู่ใกล้เมืองหลวงมันก็พัฒนาไปแล้วในระดับหนึ่ง infrastructure ต่างๆมันพอมีของมันอยู่เพราะฉะนั้นการทำโครงการมันง่ายใช่ไหมแล้วก็
อืม ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงก็คือทุกคนก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำไอ้ไอ้ท่าเรือตรงนี้ให้มันเกิดเนี่ย
อืม
อีกหน่อยนี่ก็คือไอ้ traffic ของของท่าเรือที่จะมีการส่งออกสินค้านำเข้าสินค้านี่มันมันเห็นเห็นนะเพราะว่า
อืม
จี ดี พี ตั้งไว้โตตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ด
กว่าจะเน้นเรื่องของสิ่งทอจะเน้นเรื่องของไอ้การทดแทนการนำเข้าเพราะฉะนั้น export import เนี่ยคิดถึง
ครับ อื ม
traffic ของ ของไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ที่จะผ่านนี่เขาคำนวณแล้วเป็นแสนแสนตู้ที่จะเข้ามาทำให้สามารถรองรับได้เนี่ยนะมันเพราะฉะนั้น
ครับ
มันเป็นอะไรที่เขามองแล้วมัน
หวานเลยตอนนี้
อ่าเพราะฉะนั้นมันทำตรงนี้ก่อนแน่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็คือเร่งตรงนี้สุดฤทธิ์สุดเดชส่วนอีกเส้นหนึ่งซึ่งอันนั้นก็จะเป็นของจีนเขามันก็จะเป็นเรื่องของการไปพัฒนาไอ้เส้นทางเอ่อเนี่ยเอ่อเครือข่ายท่อก๊าซเมียนมาจีนเนี่ยอันนั้นก็อันนั้นก็เสร็จจีนไปแล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสามจุดหลักของพม่าที่จะเติบโตค่อนข้างเร็วเนี่ย
ครับ
มันก็ยังอยู่ที่ย่างกุ้งนั่นแหละก็คือไอ้ท่าเรือตีลาวาเนี่ย
อืม ติลาวา อืม
นะส่วนทวายเนี่ยผมว่ามันก็ มันก็จะกระดึกกระดึกไปทีละนิดทีละหน่อย
ครับ ครับ
นะ
แล้วโอกาสในการลงทุนของของไทยที่จะไปลงทุนในพม่านี่
คือผมเข้าใจว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยไปไปทำไปลงทุนในพม่าเนี่ยไม่น้อยแต่ว่ามันจะเป็นการลงทุนใน ในกลุ่มพวกเอ่อท้องถิ่นหน่อยๆเนี่ยเยอะนะฮะก็คือเข้าไปลงทุนพวกแต่ว่าง่ายเหมือนสินค้าอุปโภคบริโภคผลิตสินค้าเข้าไปป้อนเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็กฎหมายการลงทุนของพม่าเขาก็เพิ่งพยายามปรับปรุงพัฒนาอยู่ก็ มันก็เปิดโอกาสให้ให้เข้าไปลงทุนได้มากขึ้นนะแล้วก็ปัญหาเรื่องค่าแรงมันก็จะน้อยกว่าบ้านเราอะนะฮะ
ครับ อืม
เพราะว่าบ้านเราสามร้อย มันอยู่นู่นมันถูกกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าถามว่าโรงงานทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยที่ผ่านๆมาในแง่ที่ใช้
ครับ
labor incentive เนี่ยก็คนพม่าทำทั้งนั้นอ่ะ
อืมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการจะเข้าไปทำที่พม่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่คุ้นเคยนะก็ยังทำงานกับคนพม่าเหมือนเดิม
เพียงแต่เปลี่ยนที่
เออมีเปลี่ยนที่
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เขาไม่จำกัดเงินลงทุนขั้นต่ำเนี่ยกฎหมายลงทุนของพม่านะ
ครับผม
แล้วก็สามารถ joint venture ก็ได้ลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่ตกลงกันสาขาการลงส่งเสริมที่เขาส่งเสริมก็เหมือน บี โอ ไอ บ้านเราก็เน้นส่งออกทดแทนการนำเข้าอย่างที่ผมว่าแล้วก็บริษัทต่างชาติที่จะลงทุนก็อาจจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรจำกัดสาขาบางสาขาอันนี้ก็ต้องไปศึกษาหน่อยแต่ว่า
ครับ ครับ
เวลาไปลงทุนสมมติเราจะลงทุนในพื้นที่ไหนก็ ไปเช่าที่ดินนะก็เช่าที่ดินเขาก็จะให้รู้สึกจะห้าสิบปีแล้วต่อสัญญาได้
อืม อ๋อทุกห้าสิบปี
นะ อ่า
ครับ
แล้วก็ยกเว้นภาษีห้าปีแรกลดหย่อนภาษีได้ตามชนิดของไอการส่งเสริมการลงทุนของพม่าเขา
ครับ
นะก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดประเทศเต็มที่ส่งเสริมให้เข้าไปลงทุน แล้วก็เอออย่างที่ว่าแรงงานถูกเพราะฉะนั้นมันก็เราเขาก็มองว่ามันก็ยังเป็น
ครับ
ถ้ามองในแง่คนไทยนะแล้วก็ผมว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอบ้านเราเนี่ยก็มูฟไปทางนั้นเยอะ
ครับ อืมอืมอืม
นะฮะ
พี่โกมอง ปลายปีเนี้ยมันจะ จัดซีเกมขึ้นที่พม่านี่แหละแล้วพอปีหน้าเนี่ย
อืม
จะได้เป็น เอ อี ซี ประธานประธานอาเซียนละพี่โกมองศักยภาพของพม่าต่อจากนี้ไปจะเป็นไงบ้างครับ
อืม คือผมผมมองว่ามันก็แนวโน้มเนี่ยมันโตผมผมเคยมีเพื่อนฝูงที่ที่เป็นคนพม่าที่ทำทางด้าน
ครับ
telecom เนี่ยนะ
อืม
เขาก็บอกว่ามันมีศักยภาพคือถึงเราจะดูถูกว่าโอ้ยเขาห่างไกลกับเราห้าสิบปีเนี่ยแต่ว่า ประเด็นมันคือว่าโลกทุกวันนี้มันโลกข้อมูลข่าวสารมันเร็วไอ้การที่มันมีอินเทอร์เน็ตมีไอ้พวกซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์พวกอะไรต่างๆพวกนี้มันทำให้หลายๆเรื่องมันเรียนรัดได้
อืม อืม
นะฮะคือทุกวันนี้เขามี สามจี ทุกวันนี้เขาพัฒนาทางด้านโทรคมนาคมไปค่อนข้างรวดเร็วเอาง่ายๆในวงการโทรทัศน์ของ
ครับ
พม่าเนี่ยไม่ใช่อุจจาระนะฮะ
ครับ
ถ้าไปดูเขานี่คือเขาก็พัฒนาไปได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะ
อืม
เขาก็มาดูงานบ้านเรานี่แหละซื้อคนบ้านเราไปช่วยทำสถานีอะไรด้วยซ้ำไปที่ผมได้ยินเพราะนั้นอัตราเร่งในการโตของเขาเนี่ยมันจะมันจะค่อนข้างเร็วคุณคิดง่ายๆเหมือนตอนเวียดนามที่เราเคยแบบโอ้ยหลังจากเวียดนาม
อ๋อ อืมอืม อ่า
ไม่เท่าไรหรอกแต่ปั๊บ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 เวียดนามมาอย่างรวดเร็ว
ครับ
แล้วพม่าเนี่ยถ้าว่ากันตาม ในเชิง culture หน่อยๆเนี่ยก็คือว่าเขาก็มองประเทศไทยเนี่ยว่าแบบอิจฉาด้วยความอิจฉาหมายถึงคนพม่านะว่าแบบ
อืมครับ
ทำไมกูต้องมาทำงาน
อืม
ที่เมืองไทยวะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็อยากเห็นประเทศเขาเจริญก้าวหน้า
อืมอืม
แล้วเขาก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีศักยภาพ ไม่ทัดเทียมเอ่อไม่น้อยไปกว่าเรา บางคนคิดว่าอาจจะดีกว่าเราด้วยซ้ำ
โอ้
เพราะคนพม่ามีแต้มต่อก็คือว่าพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่า
อ่าอ่าใช่ครับ
นะแล้วเพราะนั้นเขาก็คิดว่าเขาสามารถจะพัฒนาถ้าอัตราเร่งของเขามันน่าจะ
อืม
เร่งได้เร็วเพราะนั้นเขาก็จะปั๊บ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 ได้เร็วพอสมควร
อืม ครับ
ปัญหาเดียวของพม่าที่จะยังมีอยู่บ้างก็คือไอ้ปัญหาชาติพันธุ์
อ่า
นะในในรัฐต่างๆแต่แต่ลักษณะเท่าที่ผมดูเขาก็จะถ้าเทียบเหมือนบ้านเราในอดีตอีกเหมือนกันก็คือมันก็จะมีศูนย์กลางความเจริญอยู่บางจุด
ครับ
ส่วนไอ้ที่อยู่ไกล ไกลปืนเที่ยงหน่อยก็ปล่อยมันไปก่อน
อืมอืม ครับ
ก็ค่อยๆพัฒนาพัฒนาให้โตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยไปพัฒนาพื้นที่ไกลๆพื้นที่ทีหลัง นะฮะอืม
ครับครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ iBit Insight นะครับ คุณผู้ชมสามารถฝากประเด็นคำถามได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ibizchannel ดอท คอม นะครับ หรือว่า Facebook slash หาคำว่ารัชพลนะครับ ก็ฝากประเด็นคำถามนะครับ ท้ายสุดนี้พี่โก้มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรคุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ก็ ก็อยากให้มองพม่ามากขึ้นนะฮะแล้วก็เออ
อืม
เราที่ผมห่วงนะที่ผมนั่งนึกดูเนี่ยผมว่าถ้าถ้าพม่าเขาพยายามพัฒนาเศรษฐกิจของเขาเนี่ยแน่นอนมันจะมีคนพม่ากลับ
ครับ อืมไหลกลับ
ประเทศ ไหลกลับนะแล้วก็ด้วยความที่มัน มันมีอัตราเร่งบางอย่างใช่ไหมมันก็จะทำให้คนงานพม่ามันจะหายไปจากประเทศไทยแต่ประเทศไทยเรายังมีมีเมกะโปรเจกต์ไอโครงการน้ำสองล้านล้านอะไรเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ
เจ้าคนงานที่ไหนวะ
เออ <laughs> น่าคิดนะพี่
ปัญหาขาดแคลนแรงงานในเมืองไทยเนี่ยผมว่ามันจะสาหัสสากรรจ์ภายในปีสองปีนี้
ครับ
อันนี้ไม่ได้หมายถึงแรงงานที่มีฝีมือหมายถึงแรงงานที่ไม่มีฝีมือเนี่ยมันจะไม่มีคนทำงาน
อืม ครับ อืม
เพราะคนไทยทุกทุกวันนี้ไม่อยากกลับไปเป็น labor แล้ว
อืม
คือกรรมการก่อก่อสร้างทุกวันนี้คุณไปเดินดูที่ไซต์ก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
คนไทยน้อยลงทุกทีทุกทีนะ
อืม
คนพม่านะนะ
อืมครับ
ยกเว้นที่เป็นพวกมีฝีมือเนี่ยยังเป็นคนไทย
อ่า
นะเช่นฉาบปูนสวยๆเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยยังคนไทย
ครับครับ อ่า
แต่พวกแบกหินแบกอิฐเนี่ยไม่ใช่คนไทยแล้ว
อ่าถึงว่าพูดไม่ชัด
เออ
ครับ
เออ
<laughs> นี่น่าเป็นน่าห่วงน่าเป็นห่วง
ฮะ
ครับครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ iBit Insight นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ